ขอให้ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ เทพและพรหม และจิตวิญญาณดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่ติดอยู่ตามก้อนหิน และจิตวิญญาณ ที่ติดอยู่ตามต้นไม้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในทุกหมู่ และทุกเหล่า พร้อมคณะผู้ติดตาม และจิตวิญญาณที่ติดตามข้าพเจ้ามา ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อม องค์สมเด็จพระศรีอริยเมตไตร และองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นการฉุดช่วยเหลือ เหล่าจิตวิญญาณและดวงวิญญาณทั้งหลาย ทุกชั้นทุกภูมิ ขอให้มีสิทธิ์และมีส่วน อโห สี อโหสี เทพและพรหมทั้งหลาย จิตญาณทั้งหลาย จิตวิญญาณทั้งหลาย เปรตหรืออสุรกาย ที่ยังใช้วิบากกรรม และในการชดเชยชดใช้ ในหนี้กรรม และหนี้ชีวิต นับตั้งแต่พรหมโลก ยมโลก และมนุษย์โลก ในการชดเชยชดใช้กรรม ไม่ว่าเราจะอยู่พรหมโลก เราก็ยังใช้กรรม ยมโลกก็ยังใช้กรรม พรหมโลกก็ยังติดกรรมอยู่ ทั้งสามภพและสามโลก คือยังอยู่ในโลกของความมืด ทั้งสามภพนี้ มันจึงเป็นโลกแห่งความมืด และสามภพนี้ จึงหาหนทางการดิ้นรน กลับคืนสู่แดนสวรรค์ คือโลกแห่งแสงสว่างนั่นเอง จิตวิญญาณและดวงวิญญาณทั้งหลาย บางดวงวิญญาณ ก็ยังมาไม่ทัน แม้แต่บางดวงวิญญาณ แม้แต่บางดวงวิญญาณ ที่ใช้ในวาระกรรม จนสิ้นสุดลงแล้ว ก็ยังมาไม่ได้ ที่มาไม่ได้ นั่นหมายถึงว่า เขาใช้กรรม จนหมดเรี่ยวหมดแรง และไม่มีแรงจะมา บุญและบารมีที่เคยมีไว้ ก็หมดลงไปด้วย จิตวิญญาณและดวงวิญญาณ ที่มาไม่ถึง แม้แต่จะมีเรี่ยวแรง ก็ยังมาไม่ถึง ซึ่งมันไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย ที่บางดวงวิญญาณมาไม่ได้ มาไม่ทัน และยังมาไม่ถึง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ก็ขอให้มีสิทธิ์และมีส่วน โดยทั่วถึงกัน ทุกจิต และทุกวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็น มนุษย์ เทพ หรือว่าจิตวิญญาณต่างๆล้วนแล้วแต่จะหาความสว่าง ด้วยตัวของตัวเอง ทุกชั้นทุกภูมิ ยังอยู่การใช้วิบากกรรม ที่ยังมีวิบากกรรมจะต้องชำระ และการชดเชยชดใช้ จึงทำให้จิตวิญญาณและดวงวิญญาณทั้งหลายเหล่านั้น ไม่สามารถที่จะพบ แห่งแสงสว่าง ในโลกแห่งแสงสว่าง คือจิตที่สว่าง ในโลกของแสงสว่างจึงทำให้จิตวิญญาณและดวงวิญญาณทั้งหลาย ได้มองเห็นในสัจธรรม และด้วยความเป็นจริง ในโลกมืด ไม่ใช่เป็นเพียงแต่โลกวิญญาณเท่านั้น แม้แต่มนุษย์เราเองก็เช่นเดียวกัน ก็ยังติดในโลกมืดอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มัน ที่มันมองเห็น มันจึงไม่ใช่ในสิ่งที่เรามองเห็น และในสิ่งที่มองเห็น มันจึงยังไม่ใช่หนทางในการหลุดพ้นของเราที่แท้จริง ไม่ว่าเราจะเป็น นักบวช นักปฏิบัติธรรม หรือผู้ทรงศีล นั่นหมายถึงว่าเราไม่ใช่ผู้ที่อยู่ในโลกสว่าง นั้นเสมอไป นักปฏิบัติธรรมหรือผู้ทรงศีล ก็ยังจูงมือญาติโยมทั้งหลาย กลับสู่โลกมืด ก็มีก็ยังมีอีกเยอะแยะ มากมาย และจิตวิญญาณและดวงวิญญาณ ที่ติดตามมา จากทางแดนไกล แม้แต่ทาง โรงพยาบาลเองก็เช่นเดียวกัน จิตวิญญาณและดวงวิญญาณทั้งหลายเหล่านั้น ทำไมถึงไม่ได้ไปผุดไปเกิด ทำไมถึงเดินทางก้าวต่อไป ไม่ได้ จึงแจ้งให้มา ด้วยณบัดนี้ นั่นหมายถึงว่าท่านยังไม่ถึงในวาระ ที่จะต้องดับสูญสลาย ในทางร่างกาย นั่นหมายถึงว่าจิตวิญญาณและดวงวิญญาณที่เสียชีวิตก่อน อายุหรือในวัยสมควร ในอีกส่วนแบ่งก็คือต้องแบ่งไปใช้กรรม เขาเรียกว่าผีนั่นเอง ระดับชั้นวิญญาณจึงมีแตกต่างกันเขาเรียกว่าผี ผีนั่นหมายถึงว่ายัง ยังไม่ถึงวาระกรรม ยังไม่ถึงวาระกรรมแต่เสียชีวิตลงไปก่อนจึงเรียกว่าผี เปรตอสุรกายหรือวิญญาณเร่ร่อนสิ่งเหล่านี้ จึงเป็นเป็นจึงเป็นเพียงแต่วิญญาณ ที่ ยังติดอยู่บนโลกมนุษย์ เราจึงเรียกว่าผีนั่นเอง สิ่งเหล่านี้เขาจึงต้องใช้วิบากกรรม อยู่ตามสถานที่ต่างๆกรรมในการยึดติด วิญญาณ วิญญาณนั่นหมายถึงอยู่ในอีกใน อีกระดับหนึ่ง ที่สูงกว่า นี่ก็คือวิญญาณ จิตวิญญาณคือนั่นหมายถึงว่าเป็นเทพและคนพรหมแล้วสิ่งเหล่านี้เขาจึงได้รับบุญและบารมี จากมนุษย์ผู้สร้างให้ โดยทั่วถึง นี่แหละทำไมถึงว่าสิ่งที่ว่าเราทำบุญไปแล้ว จึงได้รับแค่เศษบุญเท่านั้นเอง เป็นเพราะสาเหตุนี้เอง จึงทำให้วิญญาณทั้งหลายเหล่านั้น ไม่สามารถที่จะรับบุญได้ที่เราทำนั้นไปให้ ในเรื่องของการทำบุญ เรารู้จักการทำบุญ แต่การใช้หนี้ บางท่าน อาจจะมองข้ามไปเลยเสียทีเดียว โดยที่ไม่รู้ว่าในการทำบุญนั้นคือการใช้กรรม และญาติโยมทั้งหลาย รู้หรือเปล่าว่าการทำบุญนั้นคือการใช้กรรม เงินนั้นเป็นเงินบุญ แต่เงินนั้นก็เป็นเงินกรรม เช่นเดียวกัน ในเงินบุญ และเงินกรรม เราจะมาเรียนรู้และมาเข้าใจ ในเงินบุญนั้นหมายถึงว่า ในปัจจัยทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า หรือในปัจจัย อาหาร สิ่งเหล่านี้คือเป็นบุญเก่าของเราที่เรา นั้นมีของเราอยู่แล้ว เราจึงนำบุญของเราตรงนี้เอาไปใช้หนี้และใช้กรรม เงินในตรงนี้จึงเป็นเงินบุญ และเงินตรงนี้จึงเป็นเงินกรรม เงินกรรมคือการเอาไปใช้กรรม และการเอาไปใช้หนี้ ไม่ว่าจะเป็นใคร ก็สุดแท้แต่ จะเป็นพระจะเป็นกรรมการจะเป็นนักบวชหรือจะเป็นผู้ปฏิบัติธรรม หากแม้ว่าเข้ามายุ่งเกี่ยวในเรื่องของเงินบุญตรงนี้ มันจึงติดกรรมด้วยทันที เพราะเงินบุญในตรงนี้ เขาเอาไปใช้หนี้และใช้กรรม เราอาจจะมองเห็น ไม่ว่าใครก็สุดแท้แต่ หากแม้ว่ายุ่งเกี่ยวกับเงินกรรมตรงนี้แล้ว ในความอาเพศทั้งหลาย และภัยพิบัติทั้งหลาย มันจึงเข้ามาสู่ในครอบครัว เพราะอะไร นั่นหมายถึงว่าเราใช้เงินตรงนั้นผิดประเภท มิได้ตรงเป้าหมาย โดยแท้จริง โดยแท้จริงแล้ว ญาติโยมที่ทำบุญมา คือนำบุญเก่าออกมาใช้หนี้และใช้กรรม แต่ที่เรานำบุญนำเงินบุญของเขา เอามาใช้ผลประโยชน์และในการส่วนตัว มันจึงทำให้เรานั้นไปหยิบเอาเงินกรรมของเขามา โดยไม่รู้ตัวและรู้สาเหตุว่าทำไมในครอบครัวของเราจึงเกิดและมีภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเรา หรือในครอบครัวเรา เงินบุญเราจึงไม่มีสิทธิ์ และไม่มีส่วนในการเกี่ยวข้อง หากแม้ว่ายังไม่แยกแยะให้ถูกต้องและถูกพิธี นั่นหมายถึงว่าเราจะไปหยิบเอากรรมของเขามา ตรงนั้นโดยใช่เหตุเลย พูดถึงในเรื่องของเงินบุญหรือในเงินกรรม บรรพบุรุษเจ้ากรรมนายเวรหรือจิตวิญญาณและดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่เคยเกี่ยวข้องและเคยสัมผัสสัมพันธ์กับเรามาก่อน เขาจึงมีสิทธิ์และมีส่วนในการได้ในบุญของเราตรงนั้น เราจึงชดเชยชดใช้ ทั้งในหนี้กรรม หนี้ชีวิต ทรัพย์สินทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย แม้แต่ในปัจจัยสี่ทั้งหมด ที่เราเคยมีวิบากกรรมเกี่ยวข้องกันมา นับตั้งแต่อดีต นี่คือการใช้หนี้ เราไม่รู้เลยว่านับตั้งแต่อดีต เราเคยใช้หนี้เขาไปบ้างแล้วหรือยัง เราไม่รู้เลยว่าบรรพบุรุษที่เขามีทรัพย์สินให้กับเราอยู่ ได้มีการเป็นอยู่ที่สุขสบายแล้ว บรรพบุรุษของเราเคยได้มาด้วยการอยุติธรรมหรือเปล่า ตรงนี้คือเราไม่รู้ ตรงนี้คือเราไม่เข้าใจ ตอนนี้เมื่อเราได้มีบุญเก่าของเราตรงนี้แล้ว บรรพบุรุษของเราจึงได้มามีสิทธิ์และมีส่วน ในการชดเชยชดใช้ ในทรัพย์สินทั้งหลายและสรรพสัตว์ทั้งหลาย สรรพสิ่งทั้งหลาย ทำไมทรัพย์สินที่บรรพบุรุษ ที่มีไว้ ให้กับเรา ใช้ ในการเป็นอยู่อย่างสุขสบาย ต่อไปถึงเมื่อเวลาและถึงกำหนด ในหนี้กรรมหรือเจ้ากรรมนายเวร มาเอาคืน มันจึงเกิดการถูกฟ้องล้มละลาย เราจึงเกิดการซื้อขายไป เราจึงเกิดการ ถูกยึดเอาไป เพราะอะไรเจ้ากรรมนายเวรที่บรรพบุรุษของเรานั้นติดอยู่ และยังไม่ได้ใช้ เขาได้เอาคืนแล้ว ในการชดเชยชดใช้ ในการทำบุญ คือบรรพบุรุษของเราจะมีสิทธิ์และมีส่วน ในการใช้หนี้ ทั้งทรัพย์สินสรรพสัตว์ การทำบุญคือการใช้กรรม ในรูปแบบกรรมที่เราเป็นอยู่ และเราจะเจอในอนาคต ในโลกมืดเราไม่รู้เลยว่ามันจะมีอะไร คอยดักเล่นงานเราอยู่ การทำบุญคือการใช้กรรมเงินตรงนั้นคือเป็นเงินกรรมนั่นเอง ในส่วนตรงนี้เราอาจจะไม่เคยเรียนรู้จากที่ตรงไหนมาก่อน นั่นหมายถึงว่าเราใช้ในรูปแบบของ กรรม นั่นหมายถึง เรามีปัจจัยหรือมีอาหาร มาถวายพระภิกษุสงฆ์เพื่อรับพิจารณา เพื่อเป็นศีลที่บริสุทธิ์ นี่คือการใช้หนี้ และใช้วิบากกรรม มันดีกว่าการใช้กรรมในรูปแบบของยา นั่นหมายถึงว่ากายและสังขารของเรา จะเกิดการเจ็บป่วย โดยที่เจ้ากรรมนายเวรจะเรียกเอาคืนเมื่อไหร่ และทรัพย์สินทั้งหลายและทรัพย์สมบัติทั้งหลาย เราไม่รู้เลยว่าเราจะถูกญาติพี่น้องเราเอง โกงหรือไม่ เราไม่รู้เลยในสรรพสิ่งทั้งหลายที่เราครอบครองอยู่ เราจะถูกล้มละลายไปเมื่อไหร่ นี่คือการใช้กรรมในรูปแบบหยาบ การทำบุญคือการใช้หนี้ การทำบุญคือการใช้วิบากกรรม การทำบุญไม่ใช่เป็นการแสวงบุญ การทำบุญคือการให้การทำบุญคือการดับการทำบุญคือการว่างเปล่า บุญคือความว่างเปล่า หากแม้ว่าเราทำบุญเพื่อหวังบุญ นั่นหมายถึงว่าในหนี้กรรมทั้งหลายเรายังไม่ใช้หนี้เขาเลย และการทำบุญ หากแม้ว่าเราคิดว่าการทำบุญเป็นการสร้างบารมี มันจึงไม่มีบารมีเลย การทำบุญคือการให้ ในเมื่อคือการให้แล้วมันจะเป็นการดับ มันก็จะเป็นการวางในตัวของมันเอง มันจึงไม่มีใครมาก่อนมาหลัง มันจึงไม่มีล่างและไม่มีบน และทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ที่เอ่ยในขั้นต้นและการเรียนรู้ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่และการเรียนเรียนรู้ใหม่ ไม่ว่าจะเรียนรู้ใหม่หรือเรียนรู้เก่าก็สุดแท้แต่ ในสิ่งที่สำคัญบุญ คืออะไร บุญคือความว่างเปล่า บุญคือไม่มีอะไรกับอะไร นี่คือการอโหสิและคือการใช้หนี้และวิบากกรรมทั้งหมดทั้งสิ้น อโหสิ อโหสิ ขอให้ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณมีสิทธิ์และมีส่วน ในอธิวาสมหาบารมี